สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คนโซครับ คลิปนี้พ่อน้องคุนกับพามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าครับพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนาอยู่แหละครับ อยู่ข้างห้วยข้างหนองนะครับเนาะ พ่อน้องคุนก็สิได้หมูครับ จะหมูมาย่างหอมๆครับ กินกับน้ำจิ้มแจ่วซีฟู้ด แล้วก็แจ่วบักกอกครับพี่น้อง เฮ็ดกินแซ่บๆครับมื้อนี้ พ่อน้องคุนก็เย็ดหมูมันเฮ็ดบางๆ ซอยบางๆกันนะครับเนาะ เอาใส่ไม้หีบครับพี่น้อง ซ้ำสิบ่สุกนี่พี่น้องนะ ยกสะดุ้งจากบาดก่อนครับพี่น้อง พ่อน้องคุนเอาลงไว้แล้วยกก่อนครับ ไว้โดนแล้วครับ บาดแรกมันสิหมานบ่น้อเนี่ย ต้องใส่แรงแน่จักหน่อยครับพี่น้อง บ่หน่อยละ เมื่อยย้อนครับเนี่ย <laughs> ซ่าก็บ่ได้ครับ เดี๋ยวบ่ทันปลาเนาะ ยก ตึกตักตึกตักตึกตักนี่ โอ้ กล้องก็ถ่ายคลิป พ่อน้องคุนก็ถ่ายผู้เดียวเนาะ ถืกวะ ว้าย มิดกีรี พี่น้อง เอาลงไว้คือเก่าก่อน ยกไปเรื่อยๆครับ เอาปืนมายิงปลาแล้วมียกสะดุ้งพร้อมหลายอย่างครับพี่น้องนะ มาแคมปิ้งอยู่พี้โลดมื้อนี้ครับ พี่พ่อน้องคุนนะ แต่บ่ได้ค้างคืนนะครับเนาะ มาเฮ็ดกินเอาบรรยากาศครับ วันหยุดก็ต้องจั่งซี้แล้วเนาะครับเนาะ รีแลกซ์ชีวิตครับพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งหยังกันเด้อ กับพ่อน้องคุนครับ พ่อน้องคุนก็มักมาจั่งซี้แหละครับพี่น้อง โตก็ดึงดึบดึงดึบ อยู่เถียงนาอ้ายเพิ่นเนาะ บรรยากาศได้ครับ พ่อน้องคุนมัก ก็เลยพาออกมาพี้ครับมื้อนี้ พ่อน้องคุนโรยเกลือนะครับ ใส่แต่เกลือ ชูรสมีวะนะ ปิด ปิด อยากเข้าอีกพี่น้องนะครับ พ่อน้องคุนก็ออกมากับ <coughs> บ่าย 2 มั้งครับเนี่ยพี่น้องเนี่ย เบิดมื้อ มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเทื่อครับ อดข้าวมากินพี้โลด เอาบรรยากาศครับพี่น้อง นี่ครับ ย่างใส่ไม้หีบ โอ้ย คักขนาดนี้พี่น้องเอ้ย มา มา มาโลด กินแซ่บๆ ครับ มา สุกแล้วครับพี่น้อง มา มากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ บ้า คักขนาดครับพี่น้องเอ้ย พี้ โอ้ คักๆ หอมครับพี่น้อง เป็นเผาเกลือ กินทีละไม้ผม เหลือไว้นี่ก่อนครับพี่น้องนะ อันนี้นะ อันนี้เอาค้างไว้นี่ก่อนเนาะ ให้มันฮ้อนๆ ครับพี่น้อง มา กินข้าวทุ่งมื้อนี้ครับพี่น้อง <laughs> แซ่บๆ โลด ฮ้อน หอมย่างเกลือครับ โอ้ย ฮ้อน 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 มาครับ แซ่บๆ พ่อน้องคุนโลดเนี่ย อ้าว ข้าวเหนียวเนี่ยใส่ถุงมาครับ <laughs> เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางมันก่อนครับพี่น้อง เจ้าที่เจ้าทางซอยแซ่บๆ แซ่บๆ พ่อน้องคุน ตุ้ย เอาแจ่วหยัง แจ่วซีฟู้ดเนาะ ซีฟู้ดพร้อม คำเข้ากับตุ้ยแจ่วบักกอกครับ เอาถ้วยมาถ้วยเดียวครับพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกัน อันนี้ โอ้ย หอมป้อม เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อน อันนี้ที่จะทางเลย มาครับ แซ่บๆ กันครับพี่น้อง ชิมก่อน อื้อหือ อื้อหือ หั่นพี่น้อง หอมเกลือขนาด ย่างแห้งๆ เนาะ นี่ คักพี่น้องเลย โอ้ อยากเขา อยากเขาพี่น้อง ไปซื้ออะ จังกินข้าวแซ่บพี่น้อง เดี๋ยว แจ่วบักกอกเนาะ มาครับ เสือ เนี่ย เนี่ย เรียบมา เสือ มาเร็ว เนี่ย เสือกินน้ำพี่น้องนะ แล่นนำมา โอ้ มาไกลเนี่ยครับ ไกลกว่าหม่องที่พ่อคุณเคยพาแกมาครับ นำมาเสย <laughs> ว่าหม่องนี้มีฮ่มไผ่ พ่อคุณเลยมาพี้ครับ ตรงนั้นมันหม่องนั่งบ่มีครับพี่น้อง พ่อคุณมาพ้อเถียงนี่ก็เลยหม่องนั่งหลาย ก็เลยพามานั่งกินเอาบรรยากาศแถวนี้ครับ กินแบบพอจ้ำแจ่วกัน แบบ เสียหลายดอก กินเด้อ ก็เขาพร้อมคำนี้ไง โอ้ แซ่บพี่น้อง ซีฟู้ดบ่ ซีฟู้ดข้นๆ พี่น้อง ปลาหมึกมึงเนี่ยเนาะ ย่างปลาหมึกพี่น้อง ย่างกุ้ง ไหม้ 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 แซ่บเนาะ คักขนาด เอาลงไป สุกแล้ว เกลืองาไพ ฮ้อน ฮ้อนพี่เว้ย กินเอาบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ จังใดก็บ่หรูบ่หรากันเบิ่งพ่อน้องคุนนะครับพี่น้อง ฝากติดตามชมพ่อน้องคุนนำ เป็นกำลังใจพ่อน้องคุนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ <laughs> บ่ได้กินหรูกินหราครับ แต่ถ้ามาจังซี่เรากินข้าวแซ่บครับพี่น้อง หอม <coughs> หอมเกลือครับ ถ้าเป็นปลาก็ปิ้งปลาเสี่ยมปลาดุกเนาะ อบเกลือพี่น้อง โอ้ คัก จะเป็นหมูอะ ย่างแบบเกลือสิแซ่บอะ แซ่บแบบคนละแบบเนาะ ปลาบอน โอ้ แซ่บเนาะ โอ้ หอมไง เดี๋ยวเครื่องเดียว กินแบบนี้กินข้าวได้หลายครับ เรื่อง แต่แซ่บยัง แห้งๆ แล้ว แดดอะไรอะ อีกคำก่อนพี่น้อง อื้อหือ แซ่บอะ อื้อหือ โอ้ คักขนาด นะ แซ่บครับพี่น้อง ว่าซีฟู้ดสูตรแจ่วบักกอกพ่อน้องคุนบ่ได้เนาะ <laughs> พ่อน้องคุนแจ่วบักกอกมาพร้อมครับ มัดไว้ก่อน เอา แซ่บคือเก่า นี่คลิปนี้ก็ได้ มาบรรยากาศด้วยครับพี่น้อง บ่ได้หยังหลายมากมาย พ่อน้องคุนก็ขอบคุณครับ ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อน้องคุนคือเก่านะครับเนาะ แล้วก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุน พ่อน้องคุนก็อยากเปลี่ยนแปลงคลิปแปลกๆใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ถ้าสิกินอย่างเดียวหลาย พ่อน้องคุนอยู่หม่องเก่าหลาย พ่อน้องคุนก็ย้านพ่อแม่พี่น้องเบื่อพ่อน้องคุนครับ พ่อน้องคุนก็เลยหาบรรยากาศมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่จั่งซี้นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ กินไปแซ่บๆไปนำกันครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้พ่อน้องคุนขอตัวขอลาไปก่อนนะครับพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ยกอีกจักบาทครับพี่น้อง ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่ ได้ทีละสามสี่แต้มครับ ปลาขาวน้อย ปลามันน้ำขึ้นสูงครับ มันบ่ค่อยถืกครับพี่น้อง ฮะ คุณเด้อ สะดุ้งอะครับพี่น้อง พ่อน้องคุนมันอยู่ผู้เดียว ถ่ายผู้เดียวกับ ภาพก็สิบ่ดีปานใดครับ ยกขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เนาะครับเนาะ เมื่อยละแต่งตัวสิลงน้ำแล้วพ่อน้องคุนก็เลยนี่ <laughs> ยืนยันซอยพร้อม ถืกวะ ดูดะ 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 บักเงี้ยๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าถืกบ่ได้มันก็สิลงอยู่ในงาพี่น้อง มันสิมีงาอยู่กลางเนาะ สะดุ้งเพิ่นนี่ครับ สิมีงาอยู่ซั่นครับ ฮะ ลงงาละ ลงไป ได้มาสองแต้มบ่นี่นะครับ ปลาขาวน้อยเนาะ ยกเรื่อยๆ แล้วก็สิท่าพายเรือลงไปยามเอาเทื่อเดียวครับพี่น้อง ไป พ่อน้องคุนลงน้ำครับพี่น้องเด้อ แต่งตัวลงน้ำก่อนครับ ครับพี่น้อง อุปกรณ์พ่อน้องคุนเนาะ พ่อน้องคุนจะขอตัวลงน้ำก่อนครับ พ่อน้องคุนกะบ่มีกล้องลงไปถ่ายใต้น้ำให้พี่น้องได้เบิ่งดอก คือช่องอื่นช่องพี่อ้ายๆเพิ่นเนาะ บ่ทันได้มีทุนมีกล้องติดปลายปืนครับพี่น้อง ก็ถ้ามีก็อย่ามันติด แล้วก็มุดดำได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะครับ แต่พ่อน้องคุนบ่ทันได้มีครับ พ่อน้องคุนก็สิให้เบิ่งส่ำนี้ก่อน แล้วก็รอเบิ่งว่าพ่อน้องคุนขึ้นมาสิได้บ่ได้เนาะครับเนาะ <laughs> สิเป็นสิหมานบ่หมาน สิฟ้าวบ่ฟ้าวครับ ครับ พ่อน้องคุนขอตัวครับ ไปครับ ขอตัวแต่งตัวก่อนนะพี่น้อง